มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอช้างเปิดฤกษ์ดีฤกษ์มงคล มีแค่สามวัน หนุนนำชีวิตและเฮงปังสุดๆค่ะ หมอช้างทศพรศรีตุลานะคะ เปิดฤกษ์ดีฤกษ์มงคลนะคะ มีแค่สามวันเท่านั้น หนุนนำชีวิตเฮงปังสุดๆในเดือนกรกฎาคม สำหรับคนที่เตรียมจะแต่งงานออกรถใหม่หรือว่าซื้อบ้านใหม่นะคะ แม้ว่าประเทศไทยนั้นยังอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอยู่ แต่ว่าเหตุการณ์โดยรวมเริ่มที่จะคลี่คลายค่ะ ทั้งยอดผู้ป่วยรายใหม่แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนั้น ทำให้รัฐบาลนั้นผ่อนปลนมาตรการลง หลายคนเริ่มกลับมาทำมาหากินแล้วก็ค้าขายได้บ้างแล้วนะคะ หมอช้างทศพรศรีตุลาเปิดฤกษ์ดีฤกษ์มงคล ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะถือว่ามีความสำคัญสำหรับคนที่เตรียมจะแต่งงาน ออกรถใหม่หรือว่าซื้อบ้านใหม่นะคะ โดยฤกษ์มงคลประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม วันค่ะ ประกอบไปด้วยวันที่ เก้า กรกฎาคม วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม และวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ